แอดมินมา
ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับสิพา FC มาเบิงที่ทำงานเก่าผมนะครับ เป็นบริษัทอะไรนะครับ ดูนะครับ แทนแทน ครับบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดนะครับ ที่อยู่ 36/1 นะครับ ที่เบอร์โทรลงท้ายด้วย 6070 นะครับไปถึงเลข70งวดก่อนนะครับนั่นแหละครับ ต้นสายปลายเหตุมาจากฝันถึงบริษัทเก่าเนี่ยครับเมื่อนี้ก็เลยมาเด่นนะครับ อันนี้เป็นกิฟฟารีนสาขาอุดรธานีนะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับจะอยู่ถนนเพื่อนถนนยังนอนนี่เนาะก็อยู่แต่ตำบลหมากแข้ง อยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงเทพสาขาหมากแข้งนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเขาไป ข้างในเลยนะครับ ครับไม่ได้ มาเยี่ยมที่ทำงานเก่าครับเนี่ย มาเยี่ยม อาจารย์หวยคนหนึ่งเนี่ย
อาจารย์ใกล้เด้ออาจารย์ใกล้เด้อ
อาจารย์ไก่หรือพ่อไก่ ครับมื่อนี้ก็อยู่กิฟฟารีนอุดรนะครับ มาเยี่ยมยามที่ทำงานเก่า
มานี้สิบอก
ช่วงโควิดยังหลงดีอยู่เดี๋ยว
ประกันไปหาเงินประกันสังคมมาเลย ก็แปรงสีฟันก็อันนี้แหละลูก
ครับ
ไม่มาถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายธรรมชาติ ครับ โอเค ครับอันนี้คือที่ทำงานเก่าแอดมินนะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยอยู่27 28ได้เรียกตัวใดตัวใกล้ งวดนี้ งวด2 พฤษภาได้ตัวใด มึงได้ครับเพิ่นถือเรียกดูได้ครับเพิ่นนี่ เพิ่นมานอนเขาเวียนเพิ่นก็ มีของดีเพิ่นเนี่ยมานอนขอมานอนเขาเวียนกลางคืนก็ มาจุดธูปขอเรียกอยู่เนี่ย
ไปเอาไป
204บ่เนี่ย
เจอแล้วป่ะ
ไปขึ้นทะเบียนที่กรมการ
104 704
ยื่นประกันสังคมอีก นายก็สีเกต แม่ค่ะสีเกตต้องแล่นสองหมองอันนี้ยื่นหมองเดียวเลย
เอาอันนี้ไม่เหมือนใจประกันสังคมครบ15 ปี
เอาเลยดูว่าถูกไหม
ใจอยู่เลยจะปีละละไม่ให้นั่งใจตลอด
ไม่ว่าใจก็แบบ3 9
ได้เพราะว่า ให้มันถึง6 เดือนก่อนนะได้เพราะว่าในเงินเดือนนี้โอ้ก็ได้800 เดือนนี้ ต่อไปได้น้อยจะได้หลายได้เดือนละ800ใครไม่รู้
เด็กน้อยเนี่ย
ใช่ค่ะเงินเดือนลูกต่อไปจะได้800แล้ว เริ่มเดือนนี้เดือนแรก
เศร้า
ให้สองคนเลยบอก
ก็คนนี้เพิ่นเกินแล้วให้ครั้งละไม่เกิน2 คน
ถึงอายุตั้งปี
6 ปี ให้ถึง6 ปีเป็นกำลัง4-5 ปี
กำลังพูดถึงเรื่องประกันสังคมกันอยู่ครับ ได้หรือเปล่าตัวใด
ครบ6 เดือนก็
นะ
ได้เรียกตัวใด
มาตรา39
นี่ศูนย์นี่งวด
ศูนย์
การันตีศูนย์
นั่นทั้งนี้ก็07 08 09ไล่เลยคือกันเลยเนี่ย ไล่สูงอยู่ 07 08 09
บ่ติดศูนย์บ่เล่นอย่าเล่นเล่นติดศูนย์ไปเลยงวด
อันนี้ก็07 08 09แล้วก็89เพราะว่า8ก็กลมๆอยู่
พันมาขึ้นใน08นะคะ
ครับฟังเบิ่งเด้อครับเด้อเพิ่นว่าได้นวดนี้มาศูนย์เพิ่นว่าครับ ถ้าแม่นมาศูนย์อีหลีเด้องวดหน้าสิมาเล่นนำเพิ่นอีกก่อน มาศูนย์กะ07 08 09 ขั้นนี้ก็มานี่4003ครับเดี๋ยวแวะร้านกาแฟก่อนครับ
ไปนาน
กินกาแฟก่อนระหว่างเดินทาง
เป่าเห็นของกับอะไรเพื่อ ทอดกาแฟ
ใครเมนูกาแฟ
มาสั่งไปปะ บ่ค่ะ อันนี้งานประจำบ่ได้แล้วล่ะมันอายุหลายแล้ว หืม ยังก่อน เล่าเลยค่ะเล่าเลยเพราะว่ามันมีสาขาอยู่นี่ออกมาที่บ้านเขาเลยมีแต่อยู่แล้วสาขาเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดมันมี ไม่ โอ้จัดไม่ขาย
<laughs> ครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นเข้าอำเภอกุดจับหรือว่าเข้าจังหวัดอุดรด้วยครับฝั่งด้านหน้านี้ครับเข้าเมืองอุดรด้วยครับ นี่เป็นร้านกาแฟอยู่แถวบ้านด้วยครับ ฝั่งด้านหน้านี้ไปอุดรธานี ครับฝั่งนี้จะไปหนองบัวลำพู
เก่งมากเลย อะไร เริ่มแล้วลูก รอก่อน
เอาไข่มุกไม่มีหรอ
สตรอเบอรี่อย่างนี้ลูก
ครับ สวัสดีครับผมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม หลังจากพา FC ไปพา FC ไปเบิ่งที่ทำงานเก่าผมเนาะครับเนาะ ครับเป็นบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดเป็นบริษัทแรกเลยครับที่ผมทำงานตั้งแต่เรียนจบครับ ได้ความรู้มากมายก็จากบริษัทนี้แหละครับผม ความรู้ต่างๆ ประสบการณ์ทำงานต่างๆ ครับการเรียนรู้ การทำงานกับคน ต่างๆนะครับ การเข้าใจลูกค้าต่างๆ ผมก็ได้มาจากนี่ครับ ที่ทำงานตรงนี้แหละครับ ที่มาได้มาทำงานทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่ลืมพระคุณ บริษัทเดิมที่ให้ความรู้นะครับ จนได้มาเป็นหัวหน้าครอบครัวทุกวันนี้นั่นแหละครับ ครับ เป็นสาขาที่ผมอยู่นะครับ สาขาอุดรเนาะแต่ก็พาไปร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านน้องซึ่ง เป็นทำงานอยู่กิฟฟารีนให้กันนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นก็ยังทำอยู่นะครับผม เลยแวะซื้อกาแฟกันนะครับผม ครับที่ทำงานเก่าก็เพื่อนๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่ยังสุขสบายดีกันทุกคน แต่ช่วงโควิดก็สิเงียบๆเนี่ยนะครับ ก็ดีใจอย่างที่ว่า <laughs> ได้ไปเจอเพื่อนเก่าเจอรุ่นพี่เก่าครับเห็นว่าพี่ย่ำ พี่รปภนะครับ แกก็ทางก็นะครับเพิ่นกระทึกเรียกดูเพื่อกันเลยครับ FC เป็นว่างวดนี้เน้นศูนย์เพิ่นว่าครับ มีศูนย์เพิ่นว่านะครับ ของผมกะว่าเน้น0 08 07 09นะครับ07 08 09แล้วงวดนี้ครับผมจะเน้น07 08 09 89 98 99แล้วก็66นะครับ เดี๋ยวสิสรุปให้ FC เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผมใกล้วันเลขหวยออกก่อน เดี๋ยวไปสรุปก่อนเดี๋ยวมันบ่ขลังนะครับเดี๋ยวมันหลุย <laughs> ต้องรอสรุปครับนั่นแหละครับวันนี้ต้นคลิปก็ นะครับกับพาไปบริษัทเก่าตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็จะขออนุญาตปิดคลิปนะครับ จะขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมก็ได้กำลังใจจาก FC เนี่ยที่เขาเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์กันทุกคนเนาะครับเนาะนั่นคือที่ทำงานเก่าของผมนะครับ บริษัทกิฟฟารีนที่ผม ทำนานที่สุด หรือเปล่าไม่นานที่สุดหรอกมั้งทำอยู่7 ปีนะครับ7 ปีแต่ก็ได้ความรู้มากมายนะครับแต่เป็นคนหูผู้ดีแต่ก่อนผมกับเป็นคนหูผู้ดีปานไหนแต่ผมคนเกเรพอสมควรอยู่ ครับหลังจากได้ทำงานอยู่บริษัทนี้ก็รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นคนใหญ่ขึ้น เป็นคนใจเย็นนะครับไม่ใช่คนใจร้อนไม่ใช่คนหัวร้อนเลย ใส่เหตุผลหลายกว่าใส่อารมณ์ครับ ทำให้ผมเป็นคนรู้จักใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์รู้จักแก้ไขปัญหานะครับก็คือบริษัทกิฟฟารีนนี่แหละ ทำให้เรา เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นผู้นำที่ดีนะครับทุกวันนี้นะครับ จนก็ทุกวันนี้ก็จะมีกิจการแล้ว หรือไม่ <laughs> ก็ติดตามตอนต่อไปครับ ทำให้เราเรียนรู้ในการใช้ชีวิตได้นะครับ ใส่ชีวิตเป็นอยู่เป็นรู้จักปรับตัว กับ สภาวะต่างๆรู้จัก อะไรล่ะรองรับอารมณ์คนนะครับใครผ่านงานบริษัทกิฟฟารีนมาได้เนี่ยถือว่า สุดยอดของคนคนหนึ่งเลยนะครับแต่ขอให้ผ่านมาจริงๆนะไม่ใช่ว่า ผ่านแค่ เขาไปซื้อๆแล้วก็ออกนะครับ ต้องไปฝึกฝนความอดทนดีๆนะครับการทำงานกับลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้านี่มีแต่ VIP ทั้งนั้นเลยเข้ามาเนี่ย ทำถูกก็กลายเป็นผิดได้นะครับเราจะนั่นแหละครับ เราต้องรู้จักการรองรับอารมณ์ของคน ผมนี่เจอมาเยอะครับ ผมถึงเป็นคนบอใส่อารมณ์กับไผ พอใส่อารมณ์ไปมีแต่พังกับพังไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้พูดถึงประสบการณ์การทำงานนะครับผมงานด้านการบริการเนาะ ครับอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวผมก็ขอปิดคลิปแล้วครับ FC ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆเอามาฝาก FC ว่า เพื่อให้รู้ว่าประวัติการทำงานผมทำงานอยู่ไหนบ้างก่อนจะมาเป็นเซลล์ขายรถ นะครับเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อก็เป็นนะครับผมนะ ทำงานบริการ มาเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อมาเป็นเซลล์ขายรถมือหนึ่งรถมือสองอยู่หลายค่ายอยู่หลายหมองครับ แต่ต้นกำเนิดที่ทำให้ผมทำงานเป็นก็คือบริษัทกิฟฟารีนนะครับผมไม่ลืมพระคุณบริษัทเลยนะครับ โอเคขออนุญาตปิดคลิปนะครับ FC เนาะขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ